วันนี้เราจะมาเล่น World War Z กันนะครับ Let's go Moscow Key to the City เล่นตะลุงนี่แหละ ไป ยิง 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 ไม่โดน ยิง ไปไหนต่อวะ อีก53วิ ตีนมา เหมือนตีนจะมาแล้วนะครับ โอ้ยเยอะ เยอะชิบหาย โอ้โหโคตรเยอะ เหมือนจะไม่ไหว โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย อย่าเล่นระเบิด นี่แหละ อีก4วิ ตีนมา มาแล้ว ข้างหลังก็มา อย่าปีนครับ อย่าปีน ยิง จะผ่านแล้ว มาเร็วเพื่อน
God,
เรียบร้อย ครับ
what makes you think he cares?
ผ่านด่าน แรก
How far to the bunker? Not far.